สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกพี่น้อง เอฟ ซี หน้าช่องแจ๊คคำเป้าด้วยแล้วกันครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแฟนเพจหรือว่าหน้าช่อง YouTube แล้วก็สมาชิกพี่น้องในชมรมของพวกเราที่ตามมาดูคลิปนี้อยู่ครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันครับ วันนี้ผมมีไลฟ์สด สี่โมงเย็นนะ รายละเอียดอาจจะไม่ได้พูดเยอะหน้าคลิป แต่ในไลฟ์สดครับครบทุกคู่แน่นอนครับ เมื่อวานยินดีกับพี่น้องในชมรมกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นยูเนียนเบอร์ลินครับสูงซิเคบอกชุดอัลบั้มสามมาครบมาเต็มแค่นั้นยังไม่เพียงพอครับฟุตบอลเจ็ดสีครับสี่คู่รวดยินดีด้วยแล้วกันครับ ก็ใครที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมก็ส่วนในช่อง TikTok ทางเข้าก็หน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลย ส่วนแอปแดงแอปฟ้าครับ เดี๋ยวผมทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันวันนี้สามคู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันครับ จะมีพรีเมียร์ลีกสองคู่ แล้วก็มีบุนเดสลีกาเยอรมันครับ คู่บิ๊กแมตช์เลยนะบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้ต้องเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลยครับ เจอกันทีไรซัดกันนัวตลอดครับ มันสนุกดุเดือดแน่นอน มองบนๆไว้ ปลอดภัยที่สุดครับ คู่ที่สองวันนี้ คู่เอกประจำวันเสาร์นี้เลยก็ว่าได้ครับฟูลแลมวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าพักทีมชาติไปสองสัปดาห์ครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลเองอย่างโอ มาร์ตินเอเดการ์ดแบบนี้ครับก็หายเจ็บกลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ยังคงมองว่าวันนี้อาร์เซนอลเสียเปรียบแค่เล่นนอกบ้านครับแต่ว่าขุมกำลังของพวกเขาครับอยู่ในช่วงที่กำลังแบบว่าพีคถึงขั้นสุดเลยทางฝั่งของบูกาโยซาก้าวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะบังคับชนะแค่ตุ่มเดียวไม่น่าจะใช่งานยากสักเท่าไหร่ครับวันนี้มาลุ้นแค่ไม่ที่สองไปทิ้งห่างครับวางกันไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลคู่สุดท้ายครับวันนี้เปิดมาแล้วชอบเอามากๆเลยในคู่สามทุ่มครับวันนี้ซันเดอร์แลนด์เจอกับวูฟไม่ต้องคิดอะไรกันมากครับต่อให้เป็นน้องใหม่แต่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับวันนี้มองกันไปที่แมวดำซันเดอร์แลนด์นะส่วนรายละเอียดคู่อื่นๆครับเพิ่มเติมมากกว่านี้เรามาเจอกันในไลฟ์สดตอนสี่โมงเย็นฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันครับฟังกันชัดๆอีกรอบครับตัวแรกซันเดอร์แลนด์ตัวที่สองครับอาร์เซนอลตัวสุดท้ายครับสูงบาเยิร์นมิวนิกครับฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ครับดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ